สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวยูกิ อิชิเงะ จากโรงเรียนสุรนารีวิทยา ผู้ที่อยากเป็นส่วนหนึ่งในรามาปณิธานครั้งที่ 28 ค่ะ หากหนูมี time machine สามารถนั่งย้อนเวลากลับไปได้ หนูจะเลือกเหตุการณ์การค้นพบยาปฏิชีวนะค่ะ ย้อนไปเมื่อสมัยเกิดเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง มีทหารผ่านศึกมากมายต้องเสียชีวิตลงจากการติดเชื้อ เพราะในสมัยนั้นยังไม่มียาที่สามารถฆ่าเชื้อได้ 10 ปีให้หลังจากจบสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง อเล็กซานเดอร์ ฟเลมิงสามารถค้นพบยาปฏิชีวนะที่สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ สาเหตุที่หนูเลือกเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ ก็เพราะว่า หากเราสามารถนั่ง time machine ย้อนเวลากลับไปในช่วงที่มีผู้ป่วยจำนวนมาก แล้วค้นพบยาปฏิชีวนะได้อย่างทันท่วงที เราก็จะสามารถรักษาชีวิตของผู้ป่วยเอาไว้ได้ ลดอัตราการเสียชีวิตของทหารผ่านศึกลงได้ค่ะ การค้นพบยาปฏิชีวนะสามารถกระตุ้นให้เกิดการวิจัยเพิ่มเติมในด้านสาขาเภสัชวิทยา โรงพยาบาลรามาธิบดีสามารถใช้โอกาสในครั้งนี้พัฒนาองค์ความรู้และเทคโนโลยีทางการแพทย์ หรือผลิตยาที่มีประสิทธิภาพสูงได้ค่ะ ส่งผลให้รักษาผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพและทันท่วงที รวมถึงเพิ่มอัตราการรอดชีวิตและคุณภาพชีวิตผู้ป่วยที่ดีขึ้นค่ะ โปรดเลือกหนูเป็นส่วนหนึ่งในรามาปณิธานครั้งที่ 28 แล้วหนูจะใช้โอกาสในครั้งนี้นำองค์ความรู้ที่ได้ไปต่อยอดในการศึกษาต่อ และการทำงานด้านสาธารณสุขในอนาคตค่ะ ขอบคุณค่ะ